พี่น้องครับ การประกาศ ให้เลื่อนวันหยุด จากวันที่ 10 ธันวาคม คือวันรัฐธรรมนูญเนี่ย ไปเป็นวันที่ 30 เดือนธันวาคมแทนนะ ถ้ามองแบบผิวเผิน ก็คิดว่าดีเอาวันหยุด นะราชการ ไปรวมกันปลายปี 30 31 1 ก็จะได้หยุดยาวเฮฮากัน นะ สายติงต้องนะผิวเผิน หรือไม่ได้ยุ่งการเมืองอะไรก็ดีรัฐบาลก็ทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่พวกเราที่สนใจการเมืองนะ นักวิชาการไทยศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความต่อเนื่องอยู่แล้ว ผมได้เขียนบทความ ไว้ที่เว็บเพจส่วนตัวนะ ก็พี่น้องก็นะถ้ามีลิงก์ส่งไปถึงก็ไปตามดูด้วย มันสรุปให้เห็นถึง สิ่งที่ ได้เกิดขึ้นนะ ในร่องรอยเดียวกันเนี่ย ซึ่งตีความได้ว่าเป็นการต้องการลบความทรงจำ เกี่ยวกับ อำนาจของคณะราษฎร นั่นก็คือการสร้างระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง หมุดประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ต่างๆการเปลี่ยนชื่อห้อง นะในกองทัพซึ่งเขาทำได้ นะ จุดที่มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเขาจะลบเลือนไปหมดเลย ที่ต้องการลบเลือนเนี่ยก็เพื่อว่า ต้องการจะสร้างอนาคตโดยที่ไม่มีสิ่งเก่าๆที่มันทิ่มแทงเขาเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง คือการจะกินรวบประเทศไทย การให้ประเทศไทยเป็น นะระบอบที่สถาบันกษัตริย์ก็ต้องยอมรับใช้คำนี้เป็นศูนย์กลางต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เขาลบนั่นมันคือสิ่งที่สะท้อนว่าประชาชนรุกกลับ ราษฎรโต้กลับ แล้วก็ต้องการเป็นพลเมืองต้องการเป็นประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้พี่น้องต้องรับรู้เอาไว้ แม้ว่านะการเลื่อนวันหยุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือเพิ่มวันหยุดให้เป็นวันของเจ้า มันจะเป็นนะสิ่งที่ไม่ได้กระทบโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของพี่น้อง แต่ว่า ในเชิงการเมืองเนี่ยการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ และก็เรื่องสิ่ง ที่ต้องจดจำนะเป็นอนุสรณ์หรือว่าเป็นข้อเตือนใจทางประวัติศาสตร์เนี่ย เรามองข้ามไม่ได้ ก็มันก็สะท้อนสิ่งที่ผมได้บอกไปเมื่อ2คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ว่า เรื่องของการตอกลิ่มทางจิตสำนึกนะ ในการมองเห็นความสำคัญของเจ้ารักเจ้าแล้วก็ไม่ วิ่งไปหาประชาธิปไตยเนี่ย มันคือวาระของระบอบนี้แล้วเขาทำทุกอย่าง ถึงขนาดกล้าเอาวันของ ประชาชนนะ คือวัน รัฐธรรมนูญเนี่ย แม้ว่าจะไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์เป็นรัฐธรรมนูญฉบับ Grand Compromise คือประนีประนอมระหว่างคณะราษฎรกับสถาบันกษัตริย์ ตัดบัวเหลือใยนะ แล้วก็ทำให้เป็นต้นตอของปัญหามาจนถึงวันนี้ แต่ความสำคัญนะมันมหาศาลมากนะ เขาคิดจะลบอะกล้าลบ แล้วรัฐบาลที่กล้าลบนี่คือรัฐบาลสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็รู้อยู่ชาติศาสน์กษัตริย์ คนไทยจะว่ายังไง เรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้นะ ต้องคุยกันดีไม่ดีต้องทวงคืนนะ โอเคนะครับ ลองไปพิจารณากัน